สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับในสาระดินสอ Podcast ครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะมาเล่านิทานเรื่องเกี่ยวกับเจ้าลาให้ฟังนะครับมันมีเจ้าลาอยู่ตัวหนึ่งครับกำลังเดินไปเดินมาครับมันมีความวิตกกังวลอย่างมากครับในชีวิตมันเพราะตอนนี้ในชีวิตมันนะครับมันไม่มีอาหารไม่มีน้ำตกถึงท้องมาเป็นเวลานานมากแล้วและมันเหมือนจะรู้ตัวว่าถ้ายังหาอาหารไม่ได้หรือไม่ได้ดื่มน้ำเนี่ยมันตายแน่ๆเดชะบุญพอดีระหว่างที่มันยังเดินไปอย่างน่าสงสารมันได้เจอถังน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำและกองฟางอาหารโปรดของมันแต่ทั้งสองอย่างเนี่ยมันห่างไกลกันมากเหลือเกินประมาณว่าน้ำอยู่ฝั่งซ้ายสุดและกองฟางอยู่ฝั่งขวาสุดแต่เจ้าลาเนี่ยมันอยากกินทั้งสองอย่างพร้อมกันและมันก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนก่อนดีซึ่งสองสิ่งเนี่ยถ้ามีสิ่งใดใกล้มันมากกว่ามันคงจะเลือกไปที่นั่นเป็นอย่างแรกแต่ปรากฏว่าสองสิ่งเนี่ยมันอยู่ในระยะห่างที่เท่ากันเจ้าลาก็สับสนหันไปหันมาหันไปหันมาอยากกินน้ำอยากกินกองฟางหันไปมาอยู่หลายรอบก็ยังตัดสินใจไม่ได้สักทีจากนั้นไม่นานร่างกายมันก็ถึงที่สุดและก็ตายลงไปเอาจริงๆนะถ้าเจ้าลาเนี่ยมันตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเช่นไปดื่มน้ำก่อนแล้วค่อยเดินกลับมากินฟางแล้วค่อยไปดื่มน้ำอีกทีนึงแล้วค่อยเดินกลับมากินฟางอีกทีนึงเจ้าลาคงมีชีวิตต่อไปได้อย่างปกติแล้ว เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับพอมองกลับมาดูผู้คนเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับคนที่มีพฤติกรรมเหมือนกับเจ้าลาตัวเนี้ยโดยปกติของเราเนี่ยครับเราจะต้องเจอเหตุการณ์ที่จะต้องใช้การตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่มันยากก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องตัดสินใจอยู่ดีก็อย่างเช่นเราจะเลือกสถาบันการศึกษาต่อที่ไหนดีหรือว่าการเลือกคู่ครองการเลือกงานหรือแม้กระทั่งการเลือกที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนั้นแต่การเลือกลักษณะแบบนี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนความคิดได้ แต่ว่าเรื่องที่ผมจะโฟกัสเป็นพิเศษก็คือการเลือกช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มซึ่งอาจจะนอกเหนือจากงานหลักก็ได้อย่างเช่นการเล่นหุ้นไปพร้อมกับการทำงานหลักหรือว่าพร้อมกับการทำงานประจำอาจเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือว่าทำงานออนไลน์ต่างๆก็ได้ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันนี้ถ้าถามผมตัวเลือกไหนดีที่สุดผมบอกได้เลยว่าทุกตัวเลือกเนี่ยดีทุกทางจนบางทีเนี่ยเราอาจจะเลือกไม่ถูกเลยด้วยซ้ำหรือบางทีอาจจะทำ3อย่างพร้อมกันเลยดีไหมสิ่งที่น่าสนใจก็คือการตัดสินใจไม่ได้สักทีนี่แหละเหมือนกับเจ้าลาแทนที่จะตัดสินใจเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนดีกว่ามัวแต่วิเคราะห์ว่า เราจะเอาอันไหนก่อนดีจะเริ่มทำอะไรก่อนดีเราวิเคราะห์เราวางแผนเราทำทุกอย่างเลยแต่เราไม่ได้ตัดสินใจเหตุผลง่ายๆเลยก็คือกลัวตัดสินใจผิดพลาด เอาจริงๆนะครับในความเป็นจริงแล้วเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าสิ่งไหนดีกว่าสิ่งไหนถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำสมมุติถ้าลองทำดูก่อนเพราะเราสามารถเปลี่ยนใจได้เปลี่ยนวิธีการได้วางแผนใหม่ได้ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราอย่างแย่สุดก็แค่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ประสบการณ์เพิ่มเติม อย่างเช่นเลยนะลองไป ลงทุนในหุ้นดู และตั้งใจจะศึกษามันอย่างเต็มที่ ลองดูในช่วงเวลาหนึ่งอย่างเช่นสัก1ปี หากรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา ก็ไม่ยากครับ เราก็แค่เปลี่ยนใจไปทำอย่างอื่น อย่างเช่นไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าไปทำงานออนไลน์แบบที่ผมได้กล่าวมา แต่ถ้าเรายังไม่แม้จะตัดสินใจอะไรสักอย่าง เราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้สิ่งเนี้ยเราชอบไหม หรือเราไม่ได้ชอบมันกันแน่ ดังนั้นถ้าสมมติมีตัวเลือกดีๆหลายตัวเลือกนะครับ ลองเลือกสักหนึ่งทาง และทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ ใช้เวลากับมันอย่างเต็มที่ แน่นอนครับว่าบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเราตั้งแต่แรก แต่เมื่อได้ลองทำลงไปเนี่ยครับ เราอาจจะรู้สึกสนุกกับมัน และก็อาจจะสำเร็จก็ได้ เอาจริงๆแล้วนะ นอกจากการที่จะไม่ตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย ยังมีกลุ่มคนอีกประเภทหนึ่งที่กลัวว่าทำแค่อย่างเดียวเนี่ยมันจะเสียเวลาหรือเสียโอกาส จึงเลือกที่จะทำอะไรหลายๆอย่างทีเดียวเลย ลองคิดดูนะครับ ถ้าสมมติทำธุรกิจ 5 อย่างในเวลาเดียวกัน กว่าจะเดินงานในแต่ละขั้นตอนแต่ละ process มันค่อนข้างจะยุ่งยากเลยครับ เคยได้ยินไหมครับคำว่าจับปลา2มือ จริงๆแล้วลองจับทีละตัวดู เมื่อจับได้เอาไปเก็บในถัง แล้วก็มาจับใหม่ ถ้าตอนนี้เราอายุสัก 20 30 หรือแม้กระทั่ง 40 ก็ตามนะครับ เอาจริงๆเนี่ยเรายังมีเวลาอีก 40-50 ปีในการลองทำอะไรใหม่ๆอีกเยอะ ดังนั้นใจเย็นๆครับ อาจจะไม่ต้องทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันก็ได้ เพราะยังมีเวลาเหลือมากพอที่จะลองทำนู่นทำนี่อีกเยอะ เพียงแต่ในแต่ละอย่างที่ลงมือทำนะครับ ให้ทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ทีละอย่างทีละอย่างไป เพราะเราแทบจะไม่รู้เลยว่าตัวเลือกที่เราเลือกเนี่ยจะนำไปสู่ความสำเร็จหรือเปล่า เพียงแต่ว่าเราต้องเริ่มจากสังเกตตัวเองว่าเราชอบอะไร และเลือกในทำสิ่งสิ่งนั้น อยู่กับสิ่งสิ่งนั้นเป็นระยะเวลาหนึ่ง อย่างเช่นประมาณ1ปี ถ้าเป็นตัวเลือกที่เกี่ยวกับงาน ก็อาจจะทุ่มเทกับมันให้ถึงที่สุด หรือว่าคิดซะว่าเราต้องเป็นกูรูในด้านนั้นให้ได้ ถ้าคุณทำเต็มที่กับมันแล้ว และรู้ว่ามันไม่ใช่ตัวคุณเลย ผมอยากจะบอกว่ายินดีด้วยครับ ตอนเนี้ยคุณรู้แล้วว่าเส้นทางเนี้ยไม่เหมาะกับคุณ วิธีการง่ายๆก็คือหาเส้นทางใหม่ อย่าไปคิดว่าเส้นทางที่เราเลือกเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้แค่ครั้งเดียวในชีวิต ชีวิตเป็นของเราครับ ถ้าเลือกใหม่แล้วยังไม่ใช่อีก ก็เลือกใหม่อีกทีนึง มันไม่มีทางเลือกที่ผิดหรอกครับ มันมีแต่ประสบการณ์ใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ